สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรายการ Sydney Gamer เหมือนเดิม นะครับ จอข้างหลังผมเปิดอะไรไว้เนี่ย โอเค วันนี้นะครับ เป็นวันที่ดีแล้วก็ มีสาระดีๆมาอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับสาย Gamer นั่นเอง หลายๆคนนะครับ ประสบปัญหาที่ว่าเล่นเกมนานๆเนี่ยไม่ค่อยได้นะครับ เล่นแล้วเนี่ยปวดหลังปวดคอปวดนู่นนี่นั่นนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณเนี่ย ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าออกกำลังกายง่ายๆของเหล่า Gamer เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ย มีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ ไม่หลังค่อมหรือว่าอะไรที่มันแบบ ทำให้ร่างกายเนี่ยเสียสรีระนะครับ หรือว่าขาเนี่ยเป็นโปลิโอนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยผมเป็นหมดเลยครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มพร้อมกันแล้วกันเนาะกับการออกกำลังกายง่ายๆของเหล่า Gamer นั่นเอง ที่ช่วยคุณมีสุขภาพที่ดี และเล่นเกมได้ยืนนานยิ่งขึ้นนะครับ ไปไปดูกัน เรามาเริ่มที่ออกกำลังกายท่าแรกกันเลยนะครับสำหรับเหล่า Gamers นั่นก็คือ ท่าวิดพื้นนั่นเองนะครับ ท่าวิดพื้นเนี่ยช่วยให้ช่วยอะไรบ้างนะครับ ก็คือช่วยเรื่องกล้ามแขน นะครับเพราะว่ามันดันขึ้นไง แล้วก็กล้ามอกนั่นเอง แล้วก็เรื่องหัวใจด้วยเช่นกันนะครับ ทุกการออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยเรื่องหัวใจหมดเลย เพราะฉะนั้นมันดีหมด แต่มันจะไม่ดีถ้าคุณทำผิดแค่นั้นเองนะครับ ไปเราไปเริ่มสัก อ่าหนึ่งเซตพอนะครับแบบเป็นตัวอย่างไง แล้วเดี๋ยวจบคลิปผมจะไปทำต่อนะครับ ทำต่อในนี้เดี๋ยวมันเหนื่อยนะครับ <laughs> โอเค แต่จำไว้เสมอนะครับ ทุกการออกกำลังกาย ทำช้าๆไม่ต้องรีบ มันจะได้ผลดีกว่าการที่เราทำเร็วนะครับ ไป ก็ เมื่อกี้นะครับเขาเรียกว่าวิดพื้นเนาะ ส่วนใหญ่เซตหนึ่งเนี่ยคนที่ทำเนี่ยอย่างน้อยนะครับต้องได้ แปดถึงสิบสอง ครั้ง ผมได้ เก้า ครั้งครับ และเมื่อเราทำเสร็จ เก้า ครั้งปุ๊บให้เราพักแป๊บหนึ่งนะครับสักสิบเอ้ยไม่สิบนาทีสินานไป สัก สิบถึงสามสิบ วิครับ แล้วก็เริ่มเซตต่อไปเลยอีก แปด ครั้ง แล้วก็จะทำสามเซตสี่เซตก็แล้วแต่คุณเลยครับแล้วแต่ร่างกายเราไหว แต่จำไว้เสมอว่าวิดเสร็จเนี่ยต้องพักนะครับ พักแป๊บหนึ่งแล้วก็วิดต่อ แค่นี้เนี่ยก็จะได้ หนึ่งท่าละที่ออกกำลังกายที่บ้านได้สำหรับเรา Gamer นะครับ เราดูท่าต่อไปกันเลยนะครับ ไป กลับมาอีกแล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับผม ผมอยู่นอกบ้านนั่นเอง ช่วงนี้นะครับฝนก็จะตกเยอะมากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้น รีบถ่ายทำแล้วก็รีบอาออกกำลังกายให้คุณดูดีกว่านะครับ ก่อนที่ผมจะโดนยุงกัดแล้วก็เป็นไข้เลือดออกนะครับผม ก็ การออกกำลังกายนี้เนี่ยค่อนข้างใช้ space เยอะนะครับ เพราะว่า มันเรียกว่าการ cardio นะครับ cardio ก็คือการ ออกกำลังกาย burn ไขมัน และก็ดีต่อหัวใจนี่นะครับ เพราะฉะนั้นมันต้องค่อนข้างใช้ space เยอะนิดนึงนะครับ ง่ายๆเลยครับ วิ่งไปกลับในบ้านของคุณนะครับ ไม่ต้องออกไปข้างนอก เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับผม ก็เนี่ยวิ่งไปกลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บสัก อ่าสองถึงสามรอบนะครับ ผมจะทำให้สัก หนึ่งรอบเนาะให้คุณได้ดูกัน อันนี้ดีมากนะ เพราะว่ามันช่วยเรื่องหัวใจ แล้วก็ เพราะส่วนใหญ่ Gamer ไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย หัวใจจะมีปัญหาเป็นอันดับแรกนะครับ ผมก็เริ่มเป็นแล้วไป เราไปวิ่งกันดีกว่า แต่ทุกท่านครับ ก่อนที่จะออกกำลังกายทุกอย่างเนี่ย ต้อง warm ก่อนนะครับ ผมลืมขั้นตอนนี้ไปได้ไงไม่รู้นะครับผม เพราะฉะนั้น warm up ก่อนวิ่งเสมอนะครับ หรือว่าไม่ว่าทำท่าอะไรก็ตาม เรียบร้อยครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งท่าหรือว่าขั้นตอนที่เราจะมาพูดอะไรเนี่ยที่เราจะสามารถออกกำลังกายและช่วยให้สุขภาพคุณดีขึ้นได้นี่นะครับ แต่ผมคิดว่าวิธีวิ่งเนี่ยมัน สำหรับคนไม่มีทุนเนาะก็คือแบบ มันจะไม่ค่อยสนุกเท่าปั่นจักรยานไปข้างนอกนะครับ ถ้าคุณมีจักรยานหรือว่ามีเพื่อน ก็ชวนไปวิ่งได้นะครับแต่จักรยานเนี่ยจะสนุกกว่า เพราะว่าเราได้ดูได้ออกไปท่องเที่ยวนะครับ อืมแต่มันก็ช่วงโควิดเนาะก็ไม่ต้องก็ได้ อ่าวิ่งในบ้านดีกว่า โอเค ก็แนะนำสองท่านี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเรา Gamer ไม่ ความจริงมีท่าลุกนั่งท่ากระโดดตบอะไรนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะลองเลือกใช้กันเลยนะครับ อืม แต่จำไว้เสมอนะครับก่อนออกกำลังกายต้องวอร์มก่อนทุกครั้ง ไม่งั้นคุณจะบาดเจ็บได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ผมเหนื่อยนะครับเพราะว่าผม ไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วเหมือนกัน โอเคขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ